เรื่องเล่าของวันนี้มาจากเพจ Facebook สายธารแห่งปัญญา ซึ่งโพสต์โดยคุณประวิทย์ สุภทวีนนท์ ในชื่อเรื่อง พระอาจารย์กับขอทานพิการ เรื่องเขาก็เล่าว่า มีขอทานที่แขนพิการข้างหนึ่ง ไปขอทานที่วัดกับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง พระอาจารย์ก็พูดขึ้นว่า เจ้าขนย้ายกองอิฐนี้ไปที่หลังวัดให้หมดก่อน ขอทานผู้นั้นพูดขึ้นมาอย่างขัดเคืองว่า ข้าพเจ้ามีแขนเพียงข้างเดียว จะย้ายอิฐเหล่านี้ได้ยังไง ถ้าท่านพระอาจารย์ไม่อยากจะให้ ก็ไม่ต้องให้ ทำไมต้องกลั่นแกล้งกันด้วย พระอาจารย์ใช้แขนข้างหนึ่ง ยกอิฐขึ้นแล้วก็บอกว่า เห็นไหม งานอย่างนี้มีแขนข้างเดียวก็ทำได้ ขอทานคนนั้นก็จึงใช้แขนข้างเดียวที่เขามีอยู่ ยกอิฐขนย้ายจากหน้าวัดไปหลังวัดใช้เวลาไปสองชั่วโมง จึงขนย้ายอิฐนั้นหมด พระอาจารย์จึงให้เงินกับขอทานนั้น ขอทานกล่าวขอบคุณด้วยความซาบซึ้ง แต่พระอาจารย์บอกว่า เจ้าไม่ต้องมาขอบคุณข้า เงินเหล่านี้เป็นค่าแรงของเจ้า เจ้าสมควรแล้วที่จะได้รับมัน ขอทานบอกว่า ข้าพเจ้าจะไม่มีวันลืมท่านพระอาจารย์ พูดจบก็แสดงความคารวะอย่างจริงใจ แล้วลาจากไป เวลาผ่านไประยะหนึ่ง ก็มีขอทานอีกคนหนึ่งมาขอทานที่วัด พระอาจารย์ก็พาเขาไปที่กองอิฐหลังวัด แล้วก็ชี้ไปที่กองอิฐพร้อมกับกล่าวว่า ย้ายกองอิฐทั้งหมดไปที่หน้าวัด แล้วจะจ่ายค่าแรงให้ ขอทานผู้นี้มีแขนขาครบทุกอย่าง มองอย่างเหยียดหยาม แล้วก็เดินจากไป บรรดาลูกศิษย์ของพระอาจารย์ไม่เข้าใจ ก็ถามพระอาจารย์ขึ้นมาว่า ครั้งก่อนอาจารย์ให้ขอทาน แขนพิการ ย้ายอิฐจากหน้าวัดไปหลังวัด คราวนี้สั่งย้ายจากหลังวัดไปหน้าวัด พระอาจารย์ต้องการจะให้อิฐเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนกันแน่ พระอาจารย์ตอบว่า อิฐเนี่ยจะไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังก็เหมือนกัน แต่การจะเคลื่อนย้ายหรือไม่นั้น ในแง่ของขอทานย่อมจะต่างกัน เวลาผ่านไปหลายปี มีพ่อค้าคนหนึ่งมาที่วัด ลักษณะท่าทางดูภูมิฐาน แต่สิ่งที่สังเกตได้ชัดก็คือ พ่อค้าคนนี้มีแขนเพียงข้างเดียว เขาก็คือคนที่ใช้แขนข้างเดียวเคลื่อนย้ายอิฐในครั้งนั้น ในตอนที่เขาเป็นขอทาน พ่อค้าที่เป็นอดีตขอทาน กราบคารวะพระอาจารย์แล้วบอกว่า ตั้งแต่ท่านพระอาจารย์ใช้ให้ข้าทำงานในครั้งนั้น มันทำให้ข้ารู้ซึ้งถึงคุณค่าของตัวเอง ว่าถึงแม้ข้าจะพิการแขนข้างหนึ่ง แต่ข้าก็สามารถทำงานได้จริงๆ หลังจากนั้นข้าก็อาศัยตัวเอง ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ จนประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างทุกวันนี้ แน่นอนครับ ขอทานที่มีแขนขาครบคนที่สองที่มาขอทานกับพระอาจารย์นั้น ทุกอย่างมีครบ แต่เขาไม่คิดจะทำอะไร แน่นอนว่าเขายังจะต้องเป็นขอทานไปตลอดชีวิต ขอบคุณเรื่องดีๆจากคุณประวิตรสุภาทวีนนท์ในเพจสายทานแห่งปัญญา